โอ้โห ทุกคน ทั่วโลกอึ้งทุกคน ทำไมทัพฟ้าไทยถึงติดเบอร์ 1 ในอาเซียน และติดอันดับต้นๆ ของโลกพี่น้อง ถ้าพูดเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศไทยเนาะพี่น้อง ในกองทัพไทยบอกได้เลยว่าแข็งแกร่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะพี่น้อง แต่วันนี้ทุกคน เพราะอะไรเนาะ กองทัพไทยหรือว่าทัพฟ้าไทยถึงติดเบอร์ 1 ในอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์เนาะพี่น้อง ซึ่งเราจะรู้ว่าประเทศไทยเขามีความคิด มีความรู้ในด้านการพัฒนา ค้นคิดวิจัยขึ้นมาเนาะพี่น้อง ในด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อเสริมศักยภาพในด้านกองทัพไทยให้มีความแข็งแกร่งขึ้น เพราะประเทศไทยพี่น้องเขารบด้วยสมองเนาะ อันนี้เราจะรู้เนาะทุกคน เพราะอะไรเนาะ ฝ่ายตรงข้ามถึงกลัวเนาะ ในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศไทย ปัจจัยหลักเลยทุกคนก็คือประเทศไทยเขามีความรู้ความสามารถเยอะมาก และน้องรัฐจะพาพี่ๆ FC มาดูมาชมทุกคน สิ่งที่ทั่วโลกเนาะต้องตะลึงในด้านฝีมือของกองทัพไทยเนาะพี่น้อง มาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆ กันเลยจ้าว่าจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง และก่อนจะไปชมคลิปน้องรัฐกราบทักทายสบายดีพี่ๆ FC ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนำเด้อจ้ะพี่น้อง และน้องรัฐขออนุญาตเจ้าของช่องนำเด้อที่นำคลิปมารีแอคชั่นหรือว่ามาเผยแผ่ให้พี่ๆ ได้ดูได้ชมด้วยกันเนาะพี่น้อง ศักยภาพในด้านกองทัพไทยที่ทำเอาเนาะทั่วโลกฮือฮากันเนาะพี่น้อง เพราะประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะพี่น้อง มาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆ กันเลยจ้า
เสมือนกระดานหมากรุกที่มหาอำนาจทั่วโลกต่างจับตามอง ไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ หรือการแข่งขันสะสมอาวุธที่ดุเดือดที่สุดในรอบทศวรรษ คำถามที่น่าสนใจที่สุดกลับไม่ได้ถูกตะโกนออกมาจากทำเนียบขาวหรือเครมลิน แต่กลับเป็นเสียงกระซิบที่ดังกึกก้องในวงการยุทธศาสตร์การทหารระดับโลกว่า ท่ามกลางเสือติดปีกที่มีเขี้ยวเล็บแหลมคมมากมาย ทำไมกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force RTFF ถึงยังคงยืนตระหง่านเป็นเบอร์หนึ่งที่น่าเกรงขามที่สุดในสายตาชาวโลก หากเรากางสถิติจาก Global Firepower หรือนับจำนวนเครื่องบินรบที่จอดเรียงรายบนรันเวย์เพียงผิวเผิน คุณอาจจะมองข้ามประเทศไทยไปอย่างน่าเสียดาย หลายประเทศเพื่อนบ้านต่างทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อกว้านซื้อเครื่องบินรบขนาดหนัก Heavy Fighters ไม่ว่าจะเป็นตระกูลซูจากรัสเซีย หรือ F-15 จากสหรัฐเข้ามาประจำการจนล้นโรงเก็บ ภาพของการสะสมปริมาณเหล่านี้ มักจะสร้างภาพลวงตาแห่งความแข็งแกร่ง เหมือนยักษ์ใหญ่ที่ถือกระบองอันมหึมา แต่ในความเป็นจริงของสงครามยุคศตวรรษที่ 2021 กติกามันได้เปลี่ยนไปแล้ว สงครามยุคใหม่ไม่ใช่เรื่องของใคร มีปืนใหญ่กว่า แต่เป็นเรื่องของใครมองเห็นก่อน และยิงได้แม่นยำกว่า นี่คือจุดที่สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง CNN BBC และนิตยสารการบินชั้นนำอย่าง Flight Global หรือ Jane's Defense Weekly ต่างต้องหันขวับมามองประเทศไทยด้วยความทึ่ง สิ่งที่พวกเขามองเห็นไม่ใช่กองทัพที่ร่ำรวยล้นฟ้า แต่คือกองทัพที่รู้จักใช้ปัญญา เปลี่ยนข้อจำกัดด้านงบประมาณให้กลายเป็นความได้เปรียบทางยุทธวิธี กองทัพอากาศไทยถูกขนานนามว่าเป็น เสือซ่อนเล็บแห่งอาเซียน The Hidden Tiger of ASEAN ไม่ใช่เพราะเราคำรามเสียงดังที่สุด แต่เพราะเราคือนักล่าที่เงียบเชียบที่สุด ฉลาดที่สุด และอันตรายที่สุด เมื่อถึงเวลาต้องลงมือ ลองจินตนาการถึงฉากทัศซ้อนในสนามรบจริง ในขณะที่คู่แข่งพยายามบินโชว์พลังอำนาจด้วยฝูงบินขนาดใหญ่ที่เรดาร์ตรวจจับได้ง่ายดาย กองทัพอากาศไทยกลับเลือกเดินในเส้นทางที่โดดเดี่ยวแต่เหนือชั้น นั่นคือยุทธศาสตร์ Smart Force เราไม่ได้เล่นเกมตัวเลข Numbers Game ที่ไม่มีวันชนะ แต่เรากำลังเล่นเกมแห่งปัญญา Game of Wits การเลือกที่จะไม่วิ่งตามก้นมหาอำนาจ แต่เลือกที่จะสร้างดุลยภาพของตัวเอง คือรหัสลับที่ทำให้เพนตากรและผู้เชี่ยวชาญทางทหารทั่วโลกต้องยกนิ้วให้ เบื้องหลังความสำเร็จนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของการวางแผนที่แยบยลมานานนับทศวรรษ มันคือเรื่องราวของการกล้าที่จะแตกต่างเพื่อความอยู่รอด การตัดสินใจที่เดิมพันด้วยความมั่นคงของชาติ และวิสัยทัศน์ที่มองทะลุข้ามช็อตไปไกลกว่าแค่การซื้ออาวุธ สิ่งที่คุณกำลังจะได้สัมผัสในบรรทัดต่อจากนี้ คือการเปิดเปลือยความจริงเบื้องหลังน่านฟ้าไทย ที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมในยุคสงครามข้อมูลข่าวสารมันสมอง จึงมีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงยิ่งกว่าหัวรบนิวเคลียร์ และทำไมการเป็น Smart Force ของไทย ถึงเป็นโมเดลที่โลกต้องศึกษาด้วยความเคารพ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวของกองทัพอากาศไทยมันลึกซึ้งและตื่นเต้นยิ่งกว่าภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ และเมื่อคุณอ่านจบ มุมมองที่คุณมีต่อท้องฟ้าเหนือประเทศไทย จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หากปี 2007 เปรียบเสมือนทางแยกแห่งโชคชะตา การตัดสินใจของกองทัพอากาศไทยในวันนั้น คือก้าวเดินที่เดิมพันด้วยอนาคตของชาติ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ดังกึกก้องไปทั่วสารทิศ เมื่อกองทัพอากาศประกาศจัดซื้อเครื่องบินขับไล่แจ๊ส 39 Gripen CD จากสวีเดนแทนที่จะเป็น F-16 CD บล็อกเศษ 50 ส่วน 52 จากพันธมิตรเก่าแก่อย่างสหรัฐอเมริกา หรือซู 30 จากรัสเซียที่เพื่อนบ้านต่างรุมตอม วินาทีนั้น โลกมองว่าไทยกำลังก้าวพลาดที่เลือกเครื่องบินลำเล็กเครื่องยนต์เดียว และดูไร้ความน่าเกรงขามเมื่อเทียบกับเครื่องบิน2เครื่องยนต์ลำยักษ์ของคู่แข่ง แต่สิ่งที่นักวิจารณ์เหล่านั้นมองไม่เห็น คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกของโลหะ มันคือเงื่อนไขสัญญาฉบับประวัติศาสตร์ที่สวีเดนยอมมอบให้ไทย แต่สหรัฐไม่เคยหยิบยื่นให้ใคร นั่นคือ source code รหัสคำสั่งพื้นฐาน และการถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบหมดเปลือก ลองเปรียบเทียบดูครับ การซื้อเครื่องบินรบจากมหาอำนาจตะวันตกโดยทั่วไป ก็เหมือนการซื้อ iPhone ที่ถูกล็อกระบบ คุณใช้มันได้ดี แต่คุณปรับแต่งไส้ในไม่ได้ คุณต้องรอให้ผู้ผลิตส่งอัปเดตมาให้ และคุณไม่มีวันรู้ว่าข้างในกล่องดำนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ แต่การที่ไทยได้ครอบครอง source code ของ Gripen เปรียบเสมือนเราได้พิมพ์เขียวของระบบปฏิบัติการมาอยู่ในมือ สิ่งนี้ปลดล็อกพันธนาการ ให้นักวิศวกรไทยสามารถเขียนโปรแกรมสร้างอัลกอริทึมและบูรณาการอาวุธยุทโธปกรณ์ข้ามค่ายเข้าด้วยกันได้อย่างอิสระ นี่คือจุดกำเนิดของนวัตกรรมที่เปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพอากาศไทยไปตลอดกาล นวัตกรรมที่มีชื่อว่า Link T Link Thailand Link T ไม่ใช่วิทยุสื่อสาร แต่มันคือระบบประสาทดิจิทัล Link T คือหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ Network Centric Warfare สงครามที่เน้นเครือข่ายเป็นศูนย์กลาง ซึ่งไทยเป็นชาติแรกและชาติเดียวในอาเซียน ที่นำมาใช้อย่างสมบูรณ์แบบ ในอดีต เครื่องบินรบเปรียบเสมือน อัศวินเดี่ยวที่ต้องพึ่งพาเรดาร์หน้ารถของตัวเองเท่านั้น หากเรดาร์มองเห็นแค่ 100 กิโลเมตร เขาก็รู้สถานการณ์แค่นั้น แต่ด้วย Link T เครื่องบินทุกลำ เรือรบหลวงของราชนาวี และสถานีเรดาร์ภาคพื้นดินจะถูกหลอมรวมจิตวิญญาณเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว Single Integrated Picture จินตนาการถึงความน่าสะพรึงกลัวทางยุทธวิธีที่เรียกว่า The Silent Killer เพชรฆาตเงียบ ดูนะครับ สมมุติว่ามีฝูงบินข้าศึกรุกล้ำน่านฟ้าเข้ามา ข้าศึกอาจมั่นใจในเรดาร์อันทรงพลังของตนเองที่กวาดหาศัตรูไปทั่ว แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ เครื่องบินกริพเพนของไทยที่บินลาดตระเวนอยู่นั้น ปิดเรดาร์สนิท Radar Silent การปิดเรดาร์ทำให้กริพเพนกลายสภาพเป็นเหมือนหลุมดำทางอิเล็กทรอนิกส์ ยากต่อการถูกตรวจจับโดยระบบแจ้งเตือนภัยของข้าศึก RUR แล้วกริพเพนมองเห็นศัตรูได้อย่างไรคำตอบอยู่สูงขึ้นไปบนท้องฟ้า นั่นคือเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ Saab 340 AEW Erieye เปรียบเสมือนดวงตาแห่งพระเจ้า ที่บินอยู่ห่างออกไปนับร้อยกิโลเมตร เรดาร์อันทรงพลังของ Erieye จะสแกนพิกัดศัตรู แล้วส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านคลื่นสัญญาณรหัสลับ Link T ตรงเข้าสู่หน้าจอ HUD ของนักบินกริพเพนทันที นักบินไทยรู้ตำแหน่งศัตรู รู้ความเร็ว รู้ทิศทาง โดยที่ตัวเองไม่ต้องปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใด ๆ ออกมาเลย วินาทีสังหารเกิดขึ้นเมื่อนักบินล็อกเป้า และยิงจรวดนำวิถีระยะไกล BV รีออกไป จรวดพุ่งทะยานเข้าหาศัตรูที่ยังคงบินอยู่อย่างไร้ความระแวง รู้ตัวอีกที ก็เมื่อสัญญาณเตือนภัยร้องลั่นในวินาทีสุดท้ายก่อนจะถูกทำลาย นี่คือความหมายของคำว่า เห็นก่อน ยิงก่อน และชนะ โดยที่ศัตรูไม่ทันได้ชักดาบ ความสำเร็จของ Link T ยังก้าวข้ามขีดจำกัดไปสู่การเชื่อมโยงข้ามเหล่าทัพ Joint Operation ข้อมูลเป้าหมายจากเรือฟริเกตสมรรถนะสูงของกองทัพเรือไทย สามารถถูกส่งขึ้นฟ้าให้นักบินตัดสินใจโจมตี หรือข้อมูลจากเครื่องบินรบสามารถชี้เป้าให้ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานยิงทำลายได้ นี่คือการ Multi Domain Operations ที่ชาติตะวันตกใช้เวลาพัฒนาหลายสิบปี แต่ไทยทำสำเร็จด้วยมันสมองของคนไทยเอง แม้แต่สวีเดนผู้ผลิตกริเพนเองยังต้องทึ่ง และขอนำรูปแบบการใช้งาน Concept of Operation ของกองทัพอากาศไทย ไปเป็นกรณีศึกษาระดับโลก เพราะเราไม่ได้แค่ซื้อมาใช้ แต่เราซื้อมาสร้าง เราพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าในสมรภูมิยุคใหม่ การมีเครื่องบินที่บินเร็วที่สุด หรือบรรทุกระเบิดได้มากที่สุด ไม่สำคัญเท่ากับการมีเครือข่ายที่ฉลาดที่สุด Link T จึงไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์ แต่มันคือประกาศนียบัตรที่ยืนยันว่ากองทัพอากาศไทยมีอำนาจอธิปไตยเหนือข้อมูล Information Sovereignty อย่างแท้จริง เราไม่ต้องพึ่งพาระบบ Link 16 ของต่างชาติที่เราควบคุมไม่ได้ 100%แต่นี่คือระบบของเรารหัสของเรา และชัยชนะจะเป็นของเรา แต่ลำพังแค่เครือข่ายอัจฉริยะจะเพียงพอหรือไม่ หากต้องเผชิญหน้ากับภารกิจที่หลากหลายและงบประมาณที่จำกัด นี่จึงนำไปสู่จิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปที่ชาญฉลาดไม่แพ้กัน การบริหารจัดการฝูงบินแบบผสมผสาน อย่างไรก็ตามในโลกแห่งความเป็นจริง การมีเพียงมันสมอง ระดับอัจฉริยะดังจอมทัพผู้วางแผนอยู่เบื้องหลัง อาจยังไม่เพียงพอสำหรับการคุมเชิงทางยุทธศาสตร์ในระยะยาว เพราะน่านฟ้าไทยนั้นกว้างใหญ่ไพศาล ภารกิจมีหลากหลายรูปแบบและงบประมาณคือศัตรูตัวฉกาจที่มองไม่เห็น การจะส่งเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงอย่างกริปเพนหรือ F-16 ขึ้นบินทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เล็กน้อยก็เปรียบเสมือนการขับรถซูเปอร์คาร์ไปจ่ายตลาดทั้งสิ้น เปลืองน้ำมันสึกหรอเร็ว และไม่คุ้มค่าทางยุทธเศรษฐศาสตร์ ช่องว่างตรงนี้เองที่เปิดทางให้กองทัพอากาศไทยนำหลักนิยมทางทหารระดับโลกที่เรียกว่า High Low Mix Doctrine มาปรับใช้อย่างชาญฉลาด และนำไปสู่การมาถึงของนักล่าสายพันธุ์ใหม่จากเอเชียตะวันออก T-50 FA-50 Golden Eagle จากเกาหลีใต้ ย้อนกลับไปในช่วงแรกที่กองทัพอากาศ ประกาศจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังอื้ออึ้งไปทั่วโซเชียลมีเดีย หลายคนมองด้วยสายตาที่กังขาและดูแคลนว่า นี่มันก็แค่เครื่องบินฝึกบิน trainer jet ไม่ใช่หรือ จะเอามาทำสงครามได้จริงหรือ บางคนถึงกับค่อนขอดว่ากองทัพซื้อของเล่นราคาแพงมาประดับบารมี แต่ความจริงที่ปรากฏในวันนี้เนี่ยได้ตบหน้าเหล่านักวิจารณ์เหล่านั้นอย่างจัง กองทัพอากาศไทยไม่ได้มอง FA-50 เป็นแค่เครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้นลิฟต์ แต่เรามองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในการเป็น Light Combat Aircraft เครื่องบินรบโจมตีเบาที่ทรงประสิทธิภาพเมื่อเข้าประจำการ กองทัพไทยไม่ได้ใช้งานมันแบบเดิมๆ แต่ได้ทำการอัปเกรดและปลดล็อกขีดความสามารถจนกลายเป็นรหัส FA-50TH Thailand ที่มีเขี้ยวเล็บแหลมคมไม่แพ้รุ่นพี่ ลองดูสเปกที่เปลี่ยนไปสิครับ จากเครื่องบินฝึกธรรมดาถูกติดตั้งระบบ Radar Warning Receiver RWR และระบบจ่ายไฟพลุเพื่อป้องกันตัว ติดตั้งเรดาร์ที่ทันสมัยเทียบเท่าเครื่องบินขับไล่หลัก และที่สำคัญที่สุดคือการติดตั้งลิงทีเข้าไปในสมองกลของมัน ทำให้เจ้านกอินทรีลำเล็กนี้สามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากกริพเพนหรือเรดาร์ภาคพื้นดินได้ทันที
นี่แหละทุกคน ขนาดเนาะชาวต่างชาติหรือว่าทั่วโลกยังยอมรับเลยในด้านการค้นคิดประดิษฐ์สร้างของประเทศไทยเนาะพี่น้อง ที่มีการค้นคิดเนาะ ค้นหาข้อมูลทุกคนเพื่อปรับแต่งเนาะอาวุธยุทโธปกรณ์ อย่างเช่นเครื่องบินรบของประเทศไทยที่มีการทุกคนทำขึ้นมาใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นในด้านข้อมูลเนาะ เรดาร์ตรวจจับที่แม่นยำทุกคน นี่แหละมันทำให้ขนาดประเทศมหาอำนาจ ประเทศที่สามารถเนาะผลิตเครื่องบินได้ยังอึ้งเลยในฝีมือของคนไทย ยังอึ้งในสมองของคนไทยเนาะทุกคน ที่คิดค้นขึ้นมาเนาะในด้านเนาะเรดาร์ที่ตรวจจับและทันสมัยเนาะในด้านเทคโนโลยีทุกคน ซึ่งประเทศไทยบอกได้เลยว่าเนาะทำให้เราเห็นเราอึ้งมาโดยตลอดในด้านฝีมือ ในด้านการค้นคิดประดิษฐ์สร้างเนาะทุกคน นี่แหละเนาะพี่น้อง ประเทศที่มีความรู้ ประเทศที่มีความศึกษาที่กว้างขวางเนาะ มันทำให้ประเทศชาติก้าวไกลเนาะพี่น้อง น้องรัฐไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประเทศไทย ณ ปัจจุบันนี้แข็งแกร่งมาก ไม่ว่าจะเป็นในด้านกองทัพไทย ซึ่งเรายังไม่รู้เนาะเกี่ยวกับข้อมูลเนาะอาวุธยุทโธปกรณ์ในกองทัพไทยมีมากน้อยขนาดไหน แต่ ณ ปัจจุบันนี้ที่เขาออกสื่อออกข่าวเนาะทุกคน ก็ทำให้เรารู้แล้วว่าศักยภาพของประเทศไทยไม่ธรรมดาเนาะทุกคน นี่แหละเขี้ยวเล็บที่แหลมคม คอยที่จะปกป้องประเทศชาติ ปกป้องน่านฟ้าของกองทัพที่มีความแข็งแกร่ง อันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเนาะกัมพูชาถึงกลัวหัวหดเนาะพี่น้อง เมื่อเจอ F-16 หรือว่ากริพเพนของประเทศไทย ก็คือเนาะกริพเพนหรือว่า F-16 ของประเทศไทยคือเป็นเครื่องบินที่เด็ดเนาะและทันสมัย มีความรุนแรงในตัวเนาะพี่น้อง นี่แหละทุกคนคือศักยภาพของประเทศไทยเนาะที่เขาค้นคิดประดิษฐ์สร้างขึ้นมาเพื่อ ปกป้องประชาธิปไตย ปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้มีความแข็งแกร่งขึ้นเนาะ ขนาดประเทศมหาอำนาจยังชื่นชมเนาะทุกคน ในด้านฝีมือของคนไทยเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประเทศไทยถึงติดเบอร์ 1 ในอาเซียน และอันดับต้นๆ ของโลกเนาะพี่น้อง เพราะมันสมองของคนไทยที่มีการค้นคิดประดิษฐ์สร้างวิจัยขึ้นมา เพื่อให้มันได้ใช้งานได้จริงเนาะ และประสิทธิภาพแข็งแกร่งเนาะพี่น้อง อันนี้ต้องยอมรับเนาะ อันนี้น้องรัตชื่นชมจริงๆ ทุกคน คนไทยเนาะ เขาเก่งจริงๆ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการผลิตหรือว่าการดัดแปลงเครื่องบินต่างๆ คือคนไทยเขาคิดค้นได้แบบ โอ้โห ทุกคน ขนาดประเทศมหาอำนาจยังคิดค้นไม่ได้เหมือนประเทศไทย ยังต้องของานคนไทยดูเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ต้องยอมรับจริงๆ คนไทยมีความสามารถล้นเหลือมากๆ เนาะพี่น้อง ເອົາລະເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດຂອບຄຸນຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ້ຈ້າ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນ້ອງລັດເນາະ. ฝากพี่ๆ FC กดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง.